ผู้หญิงในลุคธรรมดาแต่แสนพิเศษ เปิด ห้า เรื่องจริง คุณทรายมาดามฟิน บนความสำเร็จพันล้าน มีจุดยืนที่ชัดเจนว่าเป็นแบรนด์ธรรมดาของคนไทยที่เน้นความจริงใจต่อลูกค้า ไม่เคยหยุดอยู่กับความสำเร็จของเมื่อวาน ปรับปรุงคิดค้นสิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอ จนสินค้าของเธอครองใจทุกคนครับ เรื่องที่ ห้า รวยแต่สมถะ รู้จักวางตัว อยู่บ้านแต่งตัวธรรมดาครับ ออกงานจัดเต็ม ชีวิตประจำวันชอบแต่งตัวง่ายๆ ส่วนงานไหนต้องลุยก็ใส่เสื้อยืดกางเกงยีน ไม่ติดหรู แต่เวลาออกงานก็สวยพริ้งดุจนางพญา เรียกว่าเลือกแต่งตัวได้เหมาะสม เพราะเวลาไปทำบุญทอดกฐิน ก็นุ่งซิ่นไม่ถือตัว ทำให้ไปไหนมาไหนคนก็อยากเข้าหา เรียกว่าเป็น ซี อี โอ พันล้านที่ติดดินสุดๆไปเลยครับ เรื่องที่สี่ เปลี่ยนวิกฤตในชีวิตเป็นแรงบันดาลใจในการทำสินค้าอย่างตรงไปตรงมา ย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นของเธอครับ ชีวิตยิ่งกว่าละคร ทำน้ำหอมเพราะว่าสามีเบื่อกลิ่น แอบปันใจให้กับคนอื่น คำตอบของเขาในวันนั้น คนเดิมกลิ่นเดิมๆ บางทีก็น่าเบื่อ
มันทำจากความรักของเขา
ครับ
ทำจากชีวิตจริงของเขาเพราะวันที่ทรายเขาทำเนี่ยแฟนทรายเขาก็มีคนอื่น
ครับ อ่ะ อ่ะ
ช่วงนั้นจนน้องรู้สึกว่าอ่ะเรียกสามีมาคุยแล้วเขาตอบว่าอะไรนะ
เออ
เขาก็บอกคนเดิมๆกลิ่นเดิมๆบางทีก็น่าเบื่ออะไรเงี้ย ที่ผ่านมาเราไม่เคยให้ความสำคัญกับตรงนี้เลย เราจะไปมัวคิดว่าเฮ้ยต้องผอมนะ ต้องหน้าอกใหญ่นะ ต้องแบบ หน้าสวยนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะชอบเปลี่ยนกลิ่นใช่ไหมนี่เลยมาดามฟินมีหลายกลิ่นแล้วคนส่วนใหญ่ไม่ฉีดน้ำหอมนอนมีหน้าเหรอแฟนเลยไม่ค่อยเข้าใกล้
อ๋อ
เลยตั้งใจทำสินค้าออกมาแก้ปัญหานี้ซะเลยครับ ด้วยความชอบน้ำหอมเป็นทุนเดิม ทำให้เธอทำงานทุกวันอย่างมีความสุข พร้อมกับยึดหลัก ยามดีลูกค้าช่วยเรา ยามลำบากเราช่วยลูกค้า ตอบแทนสังคมตลอดเวลาจนได้ชื่อว่าเป็น ซี อี โอ ที่ใจดีและใจกว้างแห่งยุคเลยแหละครับ เรื่องที่สาม ไม่ได้เติบโตมาจากครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ เพิ่งจะได้สัมผัสชีวิตครอบครัวจริงๆ เป็นครั้งแรกตอนอายุ เก้า ขวบครับ
ประมาณปห้าเราได้มีโอกาสเข้ามาอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ เพราะว่าเตี่ยเตี่ยแต่งงานใหม่พอเตี่ยแต่งงานใหม่ปุ๊บคุณแม่คนที่เลี้ยงดูซะอยู่ตอนนี้ค่ะ ก็เอามาอยู่ด้วย ก็ตอนนั้นก็คือเริ่มมีชีวิตครอบครัวกับเขาเป็นครั้งแรก คือมีคุณพ่อมีคุณแม่เป็นครั้งแรกตอนปห้า <laughs> หลังจากนั้นคืออยู่จังหวัดตากอยู่กรุงเทพแล้วก็อยู่กับคุณป้าคุณน้าคุณอาตลอดค่ะ
ปัจจุบันครอบครัวอบอุ่นน่ารักมากครับ เตี่ยชื่นชมความสำเร็จของลูกสาวอย่างภาคภูมิใจ บอกไม่รู้ว่าเขามีความธรรมดา แต่แสนพิเศษแบบนี้ได้ยังไง อาจเป็นเพราะใบบุญที่เขาได้ทำหรือเปล่า สองพ่อลูกเป็นกำลังใจให้กันและกันครับ งานยุ่งแค่ไหนคุณทรายก็จะให้เวลากับเตี่ยเสมอ เรียกว่าสวยเก่ง และก็ยังกตัญญูอีกด้วยนะครับ เรื่องที่สองเป็นคนมองทุกอย่างด้วยความเมตตาไม่เคยเอ่ยปากเรื่องของผลประโยชน์ทำบุญไม่สร้างภาพเน้นทำไม่เน้นอวดเรียกว่าเป็นเจ้าแม่บุญทุ่มครับตัวจริงเสียงจริงจัดพิธีใหญ่โตไม่ห่วงค่าใช้จ่ายงานวัดน้อยวัดใหญ่ใส่เต็มทุกจังหวัดล่าสุดที่พิษณุโลกครับก็ได้เชิญดีเจมดดำคู่หูสายบุญไปร่วมทำพิธีถึงขนาดบอกคุณทรายเวลาทำบุญไม่คิดเยอะถามทำไหมตอบทันทีทำครับ
ทรายฉันไม่ขอรับเงินเลย ยายทรายเธอจะร่วมทำบุญกับฉันไหม
ร่วมค่ะ
ขนาดคุณนายธัญญาไม่ได้สนิทกับใครง่ายๆแต่ตอนนี้สนิทกันมากที่สำคัญธัญญายังเป็นพรีเซนเตอร์ให้เพราะว่าใช้เองและฟินจริงครับบอกฉีดปุ๊บพี่เป๊กก็กลับบ้านปั๊บคอยเป็นที่ปรึกษาให้กันและกันเอ็นดูคุณทรายเหมือนลูกที่น่ารักมากครับ เรื่องที่หนึ่งเล่นใหญ่ไฟกระพริบเป็น ซี อี โอ ที่มีพรีเซนเตอร์ในมือเยอะมากกว่า ยี่สิบ คนนะครับไม่ว่าจะเป็นนางเอกพันล้านอย่างใหม่ดาวิกาหมอเจี๊ยบลลนาดิวอริสราและอีกมากมาย
ก็อ่าเริ่มจากพี่พี่ธัญญานะคะ
ธัญญาคนแรก
ค่ะแล้วก็มีคุณน้องพุทธกับน้องจุ๋ย
อืม
ค่ะแล้วก็โดเมทันพี่อ้ำอภิชาติกับพี่นัทมีเลียนะคะหญิงรัฐา
อืม
แล้วก็มีพี่ใหม่เจริญปุระ
อืม
พี่คริสติน่ากีล่า
อืม
พี่มาชาวัฒนาพานิชแล้วก็พลอยพลอยเชอร์มานค่ะ
ค่ะ
น้องแดนน้องแพตตี้
ค่ะ
อ่า
โอ้โห
แม่แม่อีกสามคน
แมทธิวกับ
อ่าแมทธิวกับน้องอีเดีย
สิบแปดแล้วนะสิบแปดแล้วนะ
โอ้โหดีดีที่เขานับอยู่
ค่ะ
ที่สำคัญดาราทุกคนใช้สินค้าจริงเพราะความจริงใจเป็นสิ่งสำคัญทำให้คุณทรายนั้นสร้างตลาดน้ำหอมไทยดังเป็นพลุแตกทำขนาดนี้ไม่เก่งยังไงไหวแล้วครับรอยยิ้มจริงใจซื่อสัตย์ต่อลูกค้าประกอบกับใบบุญที่เธอนั้นช่วยเหลือตอบแทนสังคมเป็นประจำทำให้วันนี้คุณทรายมาดามฟินมีแต่คนรักและก็เอ็นดูครับ